อันนี้เสร็จหนึ่งเครื่องนะครับ 1 แอมป์ทรานซิสเตอร์คัดเกรดครับ ราคา 1,400 บาทนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้ครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับ เดี๋ยวมารับเองนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ รอลูกค้ามารับของนะครับ มาเทสไฟให้ก่อนนะครับ 200 วัตต์ไฟต่ำ ไฟสูง 500 วัตต์ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ ก็ประมาณนี้นะครับ ไฟก็กลางๆนะครับ ไม่แรงไม่เบานะครับ ก็จะเป็นหน้าเพจ Facebook นะครับ ประมาณนี้ครับ